สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ ชาวสวนทุกคนครับ แล้วก็ผู้ใดที่กำลัง มองหาครับว่า สิเฮ็ดสวนจั่งใดนะครับ สวนนี้ก็เป็นสวนตัวอย่างได้นะครับ สวนผสมผสานได้หลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างเด้อพี่น้อง มีทั้งอินทผลัมแล้วก็ บักเขียบก็มี ทั้งกล้วยแล้วก็บักหุ่งแล้วก็บักม่วง บักลำไยก็มีพี่น้อง บักเงาะก็มี บักพร้าวน้ำหอม แล้วก็ หมากก็มีพี่น้อง ระยะห่างก็6 คูณ 6เด้อพี่น้อง วางบักม่วงกับบักมะยงชิดนะครับ6 คูณ 6บักมะยงชิดก็6 คูณ 6คือกันพี่น้อง แถวกลางเพิ่นก็สิ เอาข้าวโพดมาลงก่อนพี่น้อง แต่ว่าข้าวโพดเพิ่นเก็บออกแล้วเพิ่นก็เอาบักหุ่ง เพิ่นว่าบักหุ่งยาวพี่น้อง แต่สิยาวบ่ยาวก็บ่รู้ บักหุ่งมาปลูกเป็น พี่เลี้ยงไว้ นะครับ ฝั่งนั้นก็สิมีบักพร้าวพี่น้อง บักพร้าว เพิ่นเฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวเลยเด้อพี่น้อง แถวนี้ก็สิเป็นบักพร้าว แถวนี้ก็สิเป็นบักม่วง แถวนั้นก็สิเป็น มะยงชิดนะครับ มะยงชิด3แถวนะครับ แล้วพามาเบิ่งบักพร้าว เพิ่น ปลูก ได้มา3-4 ปีแล้วเด้อพี่น้อง สวนนี้เพิ่นเฮ็ดได้มา3-4 ปีแล้ว บักพร้าวเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กินหน่วย กล้วยเพิ่นก็มีพี่น้อง เทิงบักเขียบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักเขียบ ฝั่งนี้ก็สิมีอินทผลัมนะครับ อินทผลัม การปลูกระยะห่างก็3 คูณ 3เด้อพี่น้อง ปลูก3 คูณ 3ให้ผลผลิตแล้วเด้อพี่น้อง ปีว่างหันเพิ่นเฮ็ดนอกฤดูก็ได้ 20,000อยู่พี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งหน่วย แต่ปีนี้มันก็คาโควิดเด้อพี่น้อง ยุคโควิดก็ราคาสิตกแหน่จักหน่อย นอกฤดูก็ได้ 20,000 เพิ่นว่า พื้นที่ทั้งเบิดอยู่นี่นี่ 3 ไร่เด้อพี่น้อง 3 ไร่ก็เฮ็ดได้ลงโตแรงพี่น้อง เบิ่งรอบๆ บักเขียบ 100 ต้นเด้อพี่น้อง นี่บักเขียบ 100 ต้น ปลูก 3 คูณ 3 นะครับ ปลูกไปพู้นครับ แถวยาวไปพู้น เห็นบ่พี่น้อง ปลูก 3 คูณ 3 ผลผลิตก็ได้กินแล้ว ผู้ใดที่ว่าสงสัยบักเขียบเพิ่นเฮ็ดแนวใดนะพี่น้อง นี่ครับ การปลูกระยะห่าง 3 คูณ 3 ก็เรียงแถวยาวเลยก็ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีพื้นที่ที่ยาวๆ อินทผลัมเพิ่นก็มาสับไว้ระหว่างกลางเด้อพี่น้อง อินทผลัมนี่เพิ่นว่าก็มีหน่วยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางใน เพิ่นก็สิแต่ง ตัดใบแต่งกิ่งมันออกเรื่อยเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ครับ หน่วยมัน แต่ก็บ่ทันเคยชิมเด้อพี่น้องนี่ ผู้ใดเคยชิมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด เขียบ พื้นที่ 3 ไร่กว่าๆเด้อพี่น้อง บักหุ่งก็เอามาสับไว้ ปลูกสับกันไว้ บักหุ่งบ่พอปีมันก็ได้เป็นหน่วยแล้วเด้อ ได้ผลผลิตแล้วเด้อพี่น้อง ประมาณ 8 เดือนประมาณนี้ บักม่วงก็มี บักม่วงนี่ก็สิพันธุ์น้ำดอกไม้เด้อพี่น้อง ดอกเพิ่นก็ยังมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็คือบ่ทันเห็น เพิ่นน่าจะเก็บไปขายแล้วนะครับ ดอกมันครับ นี่หน่วยน้อยๆ หน่วยอ่อนมัน บักลำไยก็มีเด้อพี่น้อง ปลูกสับไป บักพร้าว บักเงาะก็มี ก็สิปลูกมา6 คูณ 6จนสุดแถวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บักเงาะ เงาะนี่ก็เงาะพันธุ์โรงเรียนเด้อพี่น้อง เงาะพันธุ์โรงเรียนนะครับ บักลำไยนี่ก็ พันธุ์อีดอเด้อพี่น้อง พันธุ์ใหญ่หน่วยใหญ่ ก็ปลูกมา6 คูณ 6คือกันพี่น้อง เพิ่นก็สิใช้สายน้ำหยดล่ะครับนี่ สายน้ำหยด มาจนสุดแถวครับทุกแถว เทิงข้าวโพดเทิงบักหุ่ง บักหุ่งเพิ่นก็เอามา กำลังเอามาลงนะครับ บักหุ่ง ฝั่งท้ายๆนี่ ก็สิมีบักเงาะพี่น้อง บักเงาะ เงาะก็ปลูก6 คูณ 6คือกัน ปลูกมาได้3 ปีแล้วเด้อพี่น้อง มีผลผลิตแล้วเด้อครับนี่ หน่วยมันก็มีแล้ว นี่ครับ แต่ว่ามันก็บ่ทันเต็มที่ปานใด บักเงาะก็มี ฝั่งนี้ก็สิต้นใหญ่แล้วครับ ปลูกระหว่างกลางเพิ่นก็สิเอากล้วย กล้วยนี่ก็ เอาลง ในระหว่างกลางนี่ก็สิมีกล้วยนะครับ กล้วยฝั่งนั้นก็สิเป็นกล้วย เพื่อเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ หน่วยมันก็ได้ขายนำครับ ยามมันออกหน่วย เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง ฝั่งนี้ก็สิเป็นเงาะ บักเงาะ เป็นหน่วยแล้วครับนี่ ต้นก็3 ปีก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่ครับ3 ปีเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิมีบักทุเรียนนำ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งบักทุเรียน ทุเรียน ทุเรียน3 ปีนะครับ เบิ่งพี่น้อง เอ้ย 3 ปีเด้อพี่น้อง 3 เกือบ 4 ปีแล้วครับนี่ สูงขนาด มันได้ 5-6 เมตรแล้วล่ะพี่น้องนี่ ต้นมันก็ความสูงนะครับ มีอยู่ 4 ต้น ดินแถวนี้เพิ่นก็ดีนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็สิมีคือกันนะครับ บักทุเรียน บักเขียบ บักเขียบก็ได้ขาย ช่วงนี้ก็โลละ 20 ถือว่าราคาก็ถือว่าต่ำอยู่นะครับ ปีกายเพิ่นเฮ็ดนอกฤดูนี่ก็ได้เงิน 20,000 เด้อพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็ราคาบ่ค่อยดีปานใด ก็บ่สู้ปีกายนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นมะยงชิดนะครับ มะยงชิด มะยงชิดก็สิมีบักหุ่งคือกันนะครับ บักหุ่งเพิ่นก็สิปลูกหลุมละหลายๆต้นนะครับ ปลูกไว้หลุมละหลายๆต้น สิมีต้นผู้ต้นแม่นำนะครับ มะยงชิดนี่ก็สิหลายกว่าหมู่นะครับ มะยงชิดกับบักเขียบพี่น้อง น้ำเพิ่นก็ใส่น้ำซัมเมอร์นะครับ น้ำบาดาล เอาซัมเมอร์ดูดขึ้นมา ระบบน้ำเพิ่นใส่สายน้ำหยด ลากมาจนสุดแถวเลยพี่น้อง ครับ ฝั่งทางข้างนี่ก็สิมีกล้วยพี่น้อง กล้วยนะครับ ปีกายนี่เพิ่นปลูกกล้วยเต็มเลยนะครับ นำระหว่างแถวเป็นแถวยาวไปคือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สวนเฮ็ดมาได้3 ปีนะครับ แต่ก่อนนี้เพิ่นปลูกมันสำปะหลังนะครับ3เกือบ4 ปีก็ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับ สวนผสมผสานนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับ หรือว่ากำลังหาแนวทางนะครับ ก็เป็นสวนต้นแบบได้นะครับนี่ พื้นที่นี่บ่ให้ว่างเลยพี่น้อง ถ้าแม่นข้าวโพดเพิ่นบ่ทันตัดออกนี่สิเต็มเลยนะครับ ข้าวโพด พาพี่น้องเรามาเบิ่งภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆ กะคลิปนี้กะขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเรามาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เทิงบักเงาะ บักทุเรียน บักพร้าว กล้วย มะยงชิด บักเขียบก็มี บักหุ่งนะครับ หลายอย่างพี่น้อง ยามเป็นหน่วยมาเราก็ได้ขายเป็นฤดูของไผของมันนะครับ ได้เงินตลอดปีนะครับ คันปลูกแบบนี้นะครับ น่าปลูกเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่สนใจหาแนวทางหาสวนต้นแบบนะครับ ก็เฮ็ดคือเพิ่นได้ ระหว่างแถวกะอยู่6 คูณ 6นะครับ6 คูณ 6บักเขียบก็3 คูณ 3นะครับ ร่องกลางเพิ่นก็สิเอาอินทผลัมนะครับ มาลงไว้ ที่ดินผู้ใดบ่หลายก็เฮ็ดได้คือกันเด้อครับ ที่ดินบ่หลายของเพิ่นก็แค่3 ไร่หนึ่งนะครับ3 ไร่ครับ ยาวไปจนสุดพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พาพี่น้องเรามาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับ ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ